สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองมูลการเกี่ยวกับมุมมองมูลการนะครับในการมองเศรษฐกิจการเงินโลกและไทยนะครับ ก้าวย่างนะครับด้วยความมั่นใจในท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับด้วยวิถีทางสายกลางและเศรษฐกิจพอเพียงนะ คือช่วงนี้ผมบอกได้เลยว่าหลายคนเนี่ยนะบางคนนี่ฟังข่าวติดตามข่าวมากนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจการเงินหลายคนก็ลุ้นนะลุ้นก็หมายถึงว่าเฮ้ยอยากให้เศรษฐกิจเนี่ยมันฟื้นนะ ในประมาณสัก3 เดือน 6 เดือนเนี่ยนะก็ไม่อยากให้ เศรษฐกิจโลกมัน เรียกว่าถลำลงไปอ่ะนะเกิดสภาวะเศรษฐกิจหดตัว GDP โลกติดลบนะครับนะหรือว่า GDP ประเทศไทยติดลบอย่างเงี้ยนะคนส่วนใหญ่ก็ไม่อยากจะฟังข่าวแบบเนี้ยนะเพราะว่าฟังไปแล้วมันไม่สบายใจ ทุกคนก็พยายามจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็พยายามมองโลกให้มันดีขึ้น นะ แต่ถามว่าการให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งดีนะครับการพยายามมองโลกให้มันดีขึ้นก็เป็นสิ่งดีนะแต่มันก็ยังไม่ใช่มันก็อาจจะนะผมใช้คำว่าอาจจะยังไม่ใช่เป็นความเป็นจริงมากกว่า เพราะฉะนั้นในเมื่อเรากำลังยุ่งอยู่กับอนาคตซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับแล้วเราก็ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะครับว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าว่าภายใน3 เดือน 6 เดือนจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่ผม จะบอกเล่านะครับแก่ FC แล้วก็ผู้รับชมผมทุกท่านเนี่ยว่า ถ้าท่านอยากจะสร้างความมั่นใจ นะท่านอยากจะก้าวย่างนะครับ ไป ในท่ามกลางนะวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกแบบนี้นะด้วยความมั่นใจ นะครับพูดง่ายกินได้นอนหลับนะ ในวิกฤตเศรษฐกิจการเงินแบบนี้เห็นตัวเลขแบบนี้นะครับตามการคาดการณ์ขององค์กรใหญ่ๆนะระดับโลกเนี่ยอย่างกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF อย่างเงี้ยนะ ว่า GDP โลกปีนี้จะติดลบ 3.0% นะครับในขณะที่คาดการณ์ GDP ของประเทศนะมหาอำนาจทางเศรษฐกิจนะทางฝั่งสหรัฐนะทางฝั่งยุโรปนะจีนอย่างเงี้ย มันไปในทาง ร้าย นะพูดง่าย GDP ยุโรปนะติดลบเกือบจะเลข2หลัก GDP สหรัฐนะก็ติดลบนะ GDP ของจีนนี่ก็ต่ำเตี้ยนะในรอบ2 ทศวรรษเลยนะ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะแน่นอนครับข้อมูลเนี่ย บางทีมันยันอยู่กับ ความจริงของการคาดการณ์ซึ่งไม่รู้หรอกว่าจริงหรือไม่จริงนะแต่ว่าการคาดการณ์ของ นักวิชาการนะครับของนักเศรษฐศาสตร์นักยุทธศาสตร์อย่างองค์กรใหญ่ๆอย่างเงี้ยซึ่งก็มีข้อมูลนะที่ค่อนข้างเยอะนะก็ค่อนข้างอาจจะแม่นยำกว่า ในขณะที่ความรู้สึกของคนทั่วไปก็พยายามให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะว่าโควิด -19 จะจบเร็ว แล้วจะรื้อฟื้นนะกลับขึ้นมามันช่วงนี้ต้องพยายามปรับวิถีชีวิตใหม่นะครับ New Normal ก็ดีนะครับก็ดีนะแต่ว่าก็อย่าให้การมองโลกแบบเนี้ยนะครับ มันขาดความจริงไปนะความจริงที่เรายังไม่รู้นะเพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่รู้แน่นอน ซึ่งในทางพุทธศาสนานะเมื่อเวลาเราไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่รู้ในอนาคตเนี่ย ก็เรียกว่าถ้าเราขาดสติ มันก็หมายถึงความประมาท นะความประมาทนี่มันก็แน่นอนแล้วก็ แม้เวลาผมมองผมบอกว่าเอาเรื่องง่ายๆแล้วกันนะในวิถีชีวิตที่เราเคยเจอมาในทุกปี พอเข้าถึงฤดูมรสุม มันก็จะมีภัยพิบัติทางธรรมชาตินะนับตั้งแต่ภัยแล้งต้นปีนะครับเดี๋ยวพายุเข้ามาพายุไต้ฝุ่นพายุไซโคลนพายุดีเปรสชันเดี๋ยวน้ำท่วมนะครับประมาณ เดือนสิงหากันยาไปถึงปลายปีนะครับ เดี๋ยวฝุ่นPM 2.5 มาอีกแล้วนะเดี๋ยวภัยแล้งมาอีกแล้วเดี๋ยวไฟป่ามาอีกแล้ว หรือไม่วันดีคืนดีนะก็เกิดไอ้ พวกอะไรแผ่นดินไหวนะซึ่งเราเคยเจอมานะในช่วงประมาณปี 56-57 นะ งั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมบอกว่า ในทางพุทธศาสนาก็ให้เราพินิจพิจารณานะเพื่อตั้งตนไว้ในความไม่ประมาทนั่นเองเพราะฉะนั้นการให้กำลังใจกันก็เป็นสิ่งดีนะ ก็พยายามเดี๋ยวก็ดีแต่ว่าบนความดีที่มันดีขึ้นเนี่ย เราจะต้องอย่าให้จิตใจเราอะนะตกไปในความประมาทนั่นเองนะก็พยายามที่จะหาทางปกป้องตัวเองด้วยนะไม่ใช่บอกว่าเกิดโควิด -19 แล้วมันจะจบ คือมองแบบ เขาเรียกว่าเทไปด้านเดียวนะโดยที่ไม่ได้เผื่อเหลือเผื่อขาดเลยอย่างนี้ก็ไม่ดีนะฮะมันก้าวย่างด้วยความมั่นใจนะในท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกเนี่ย ผมก็ยังย้ำนะครับว่าเราต้องใช้วิถีทางสายกลาง ทางสายกลางเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรานึกเองนะ <laughs> ว่าเราอยากนึกว่าอย่างนี้ของฉันคือสายกลางอย่างเงี้ยไม่ใช่ ทางสายกลางในพุทธศาสนาก็คือสติปัญญานะถ้าพูดย่อๆแล้วกันเรียกว่าสติปัญญาก็คือการดำเนินชีวิตนะด้วยความมีสติปัญญานะแต่ถ้าเกิดอยากให้ขยายมากขึ้นก็คืออยู่บนเส้นทางทานศีลสมาธิปัญญานะทานก็คือการแบ่งปันนะความเสียสละความช่วยเหลือนะศีลก็คือความดีงามนะเป็นคนดีในสังคมอ่ะนะไม่เบียดเบียน ไม่ผิดศีลนะไม่โกงนะไม่ ทำสิ่งร้ายๆในสังคมอ่ะนะ ความมีสมาธิก็คือหมายถึงว่าความที่มีความสงบ นะมีความสงบไม่สร้างปัญหาให้สังคม นะไม่ก่อเรื่องร้ายๆนะครับแล้วก็มีปัญญานะปัญญาคือนอกจากจะพึ่งพาตนเองได้ละนะไม่เป็นภาระสังคมนะไม่เป็นภาระรัฐบาลแล้วเนี่ย ก็ยังพยายามสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้นนะพยายามช่วยเหลือผู้อื่นให้มีสติปัญญาด้วยนะอย่างนี้ก็เป็นสิ่งดีนะเพราะฉะนั้นนี่คือวิถีทางสายกลางนะคือทานศีลสมาธิปัญญา ถ้าจำแนกให้ละเอียดลงไปอีกก็เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8ประการนะครับนับตั้งแต่ความเห็นถูกต้องสัมมาทิฏฐิ นะสัมมาสังกัปปะนะความคิดนะดำริถูกต้องสัมมาอาชีวะนะประกอบอาชีพถูกต้องสุจริตอยู่ในศีล5ธรรม5นะ สัมมากัมมันตะนะทำความดีนั่นเองนะ สัมมาวาจานะพูดในสิ่งที่เป็นจริงนะสิ่งที่ดีมีประโยชน์นะครับให้สติปัญญาผู้คนนะสัมมาวายามะมีความเพียรนะครับในการเจริญสติการใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตนั่นเองนะสัมมาวายามะสัมมาสติก็คือความมีสติที่ถูกต้องนะสัมมาสมาธินะครับก็คือความมีจิตใจที่ตั้งมั่นนะอยู่บนทางที่ถูกต้องทางดีงามนะเพราะฉะนั้นในอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยนะครับนะที่จำแนกออกมาทั้งแบบอย่างง่ายๆนะย่อๆสติปัญญานะขยายออกมาอีกเป็นทานศีลสมาธิปัญญาถ้าพูดแจกแจงอย่างละเอียดก็คืออริยมรรคมีองค์8ประการนะที่ประกอบกันขึ้น นะเพื่อเป็นทางเดินนะครับเป็นวิถีของจิตนะครับเพื่อไปสู่ความเจริญมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะอยู่ในความเปลี่ยนแปลงแบบนี้ นะเราพูดง่ายกินได้นอนหลับอ่ะนะรู้สึกมั่นคงนะครับเราก็ต้องเดินด้วยวิถีทางสายกลางและเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงก็คือการที่เป็นการประยุกต์นะครับนะ การประยุกต์ที่พระบาทสมเด็จนะครับพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9ของเรานะได้ นำมาสอนนะครับมาเป็นพระราชดำรินะเป็นพระราชดำรัสนะในหลวงรัชกาลที่9ก็สอนประสบนิกรชาวไทยนะในช่วงวิกฤต ต้มยำกุ้งอ่ะนะในปี 240 นะครับว่าให้รู้จัก กินอยู่อย่างพอเพียงนะคำว่าพอเพียงไม่ได้แบบว่าไม่ให้เรา ไม่รวยไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่าให้เรา สร้างตัวเองอ่ะนะตั้งตัวเองอยู่ได้ก่อน นะเมื่อเราสร้างตัวเองตั้งตัวเองอยู่ได้นะครับ ผลส่วนเกินนะครับนะที่เราสร้างตัวเองตั้งตัวเองได้เนี่ยเราก็ทำกำไรนะทำเป็นเชิงพาณิชย์นะแต่ถ้าเศรษฐกิจมีการหดตัวกลับมาอย่างเงี้ยนะเราก็สามารถอยู่ได้อีกครั้งหนึ่งด้วย การพึ่งตัวเองนะแต่พอเศรษฐกิจโลกมันขยายเราก็สามารถขยายจากเศรษฐกิจพอเพียงของเราให้ไปทำกำไรนะครับในเชิงพาณิชย์ได้ด้วยนะนี่เป็นมุมมองเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงจึงมีความยืดหยุ่นมีภูมิคุ้มกันในตัวเองนะผมถึงย้ำหลายๆครั้งว่าคนไทยอ่ะนะครับในช่วงวิกฤตอย่างเงี้ยนะถ้าท่านต้องการความมั่นคงปลอดภัย นะครับนะท่านก็ควรเดินบนทางสายกลางแล้วก็ใช้เศรษฐกิจพอเพียง นะผมก็เชื่อว่าท่านก็จะ เดินไม่ผิดพลาดนะเดินด้วยความมั่นใจมั่นคงนั่นเองนะจึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะเพราะว่าทุกท่านก็ได้สติปัญญาเพราะว่าท่ามกลางวิกฤตอย่างเงี้ยสติปัญญาเปรียบเสมือนแสงธรรมนำทางก็เหมือนกับที่มืดๆเรามีแสงเทียน นะมีแสงสว่างนำทางนั่นเองนะ โอเคนะครับก็คิดว่าเป็นมุมมองนะให้ทุกท่านเนี่ยนะได้ไปคิดพินิจพิจารณานะครับและนำไปประยุกต์ใช้ ในการผ่านพ้นวิกฤตนะครับเศรษฐกิจการเงินผ่านพ้นภัยต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นภัยจากธรรมชาติแล้วก็น้ำมือมนุษย์นะครับใครชอบก็ฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ